สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นข้อมูลบนประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะเปิดเป็นข้อมูลบนนะคะ ก็มี เอฟ ซี ขอมาหลายท่านเช่นกันนะคะแนวทางของข้อมูลบนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนของการที่เราจะเลือกสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะคะ อาจารย์จะเทียบแนวทางของข้อมูล สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนากับวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะตามนี้เลย จะเริ่มดูตั้งแต่สูตรแรกนะคะสูตรที่หนึ่งเดี๋ยวดูตัวชื่อสูตรตรงของวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะแล้วก็ดูเลขของการเข้าอันนี้กับอันนี้นะคะ ของวันที่เอ่อสิบวันที่สิบหกนะคะข้อมูลบนงวดนี้จะได้ที่เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะของเก่าจะเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกมาที่เออ แป๊บนะ ข้อมูลบนนะ สองสองสูตรนี้ถ้าเป็นแนวทางของเยี่ยมนะคะท่านผู้ชมมันหลุดสองงวดติดแล้วนะคะ ตรงนี้นะ สองงวดติดอาจารย์เขียนให้นะ หลุด สองงวดติดอาจารย์คิดว่างวดนี้น่าจะเข้าอ่า มันอยากจะแบบเหมือนจะฮัดเชยอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็ พักแป๊บหนึ่งก่อน <coughs> หลุดนะคะแล้วถ้าเป็นของงวดเนี่ยหลุดเนี่ยอาจารย์จะขีดแดดไว้ให้นะหลุดไม่มีนะคะสามห้าสองใช่ไหม มันไม่มีก็สำหรับงวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองอาจารย์คิดว่าน่าจะกลับมาเข้านะถ้าชอบก็ถ้าเป็นทางเลขสวยๆนะ มันก็เราก็จะ ยึดไปที่ เออเขาเรียกอะไรคะ ครบสามตัวบนแล้วกันเนาะมันจะมีตัวเลขที่น่าสนใจก็คือสองตัวนี้เก้ากับศูนย์นะคะ ถ้าถ้าเข้านะถ้าเข้างวดนี้ เพราะหลุดติดกันสองงวดแล้วนะเยี่ยมต่อมานะคะเป็นราชาโชคนะคะ สามห้าสองนะเดี๋ยวอาจารย์เขียนไปตรงนี้ก่อนเลขที่ออก มันจะเข้ามาที่เลขสองนะคะ ตัวเลข ดับระยะยาวนะคะท่านผู้ชม นี่เลขสอง งวดนี้ก็มีสี่ แปด เก้า สอง เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ก็เลขสี่ก็มี แต่ว่าบางครั้งเลขวิ่งตัวเดียวบางทียาวๆมาสิบ สิบกว่างวด ยี่สิบงวด ก็มีหลุดได้นะคะ งวดที่แล้วยังมีแนวทางของเลขหนึ่งนะที่ยาวๆ ก็หลุดไปนะคะ สำหรับงวดนี้จะมีแนวทางของเลข เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะคะ ก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุด แต่ถ้าให้อาจารย์เลือกอาจารย์จะขอเลือก ตัวนี้นะคะ แปดกับเก้า อ่า ครั้งที่แล้วเข้าตัวหนึ่งก็ใส่ให้หนึ่งดาวนะของราชาโชค ขยับขึ้นไปเลยนะคะ ดูคู่ขวัญ คู่ขวัญนี่จะมีแนวทางของ เอ่อ ของครั้งที่แล้วก็หลุดนะคะ ที่อาจารย์ขีดแดดให้นี่ คู่ขวัญหลุด แต่งวดงวดที่แล้วหลุดแค่สามสูตรนะ นอกนั้นเข้าหมดนะคะ จะมีเนี่ย อันนี้จะเป็นสูตรที่สองที่หลุดก็คือคู่ขวัญ งวดนี้สาม สี่ ห้า หก อ่า คู่ขวัญนี่ก็ เป็นสูตรที่ค่อนข้างเดินดีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แต่งวดที่แล้วเนี่ยหลุดไป งวดนี้สาม ตามจริงอาจารย์ก็ชอบเลขสามอยู่นะ เลขสามนะคะ แต่ว่า เลขสี่ อ่า เลขวิ่งระยะยาวก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขห้า แล้วก็เลขหก อาจารย์ถ้าชอบจริงๆ ขอเลือกเป็นเลขห้าแล้วกันนะสำหรับงวดนี้ เลขสามแนวทางของทางเลขบางครั้งก็ อาจมาไม่มาแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเบิ้ลขึ้นอีกนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่มาดูสูตรแปลกบ้างนะคะ งวดที่แล้วสูตรแปลกเข้าในในในแนวทางของเลขห้านะ งวดนี้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองอ้าว ถ้าจะถ้าจะเข้าต่อนะ ก็เลขศูนย์แล้วกัน แต่สูตรแปลกนี่ปกติก็หลุดบ่อยนะคะ หลุดบ่อย จะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้สำหรับสูตรนี้นะคะ มีตัวเลขอยู่แค่สามตัว มันจะไม่ไม่ไม่ศูนย์หนึ่งสองก็ห้าหกเจ็ดนะ มันเหมือนสูตรแปลกล่างนะคะ ที่อาจารย์สอนไปให้ คล้ายๆกันวิธีการคำนวณ เวลาเลขมันจะได้อยู่แค่สองชุดนะคะ ประมาณนี้ ต่อมานะรับวงใน อันนี้เดินค่อนข้างดีนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มารับวงในที่อาจารย์คำนวณไปให้ยังไม่หลุดเลยนะคะ งวดที่แล้วนี่เข้ามาถึงสองตัวเลยทั้งสามทั้งห้า แล้วงวดนี้ก็สอง สี่ ห้า แล้วก็ศูนย์ เลือกห้าแล้วกันเนาะ ถ้าเลือกให้เลือกตัวเดียวเลือกห้า แต่ถ้าให้เลือกสองตัวก็เลือกเลขศูนย์ตัวนี้ นี่ค่ะ ตามนี้ พวกศูนย์ แปด เก้าเนี่ยสามตัวนี้อาจจะมาตัวหนึ่งนะคะศูนย์ แปด เก้าจะมาตัวหนึ่ง ต่อมานะคะก็ดูช้างเผือก ช้างเผือกครั้งที่แล้วเข้าห้านะนี่ สามห้าสองใช่ไหม ตัวนี้เลยเลขห้า เลขหมายตาไว้ด้วย แล้วช้างเผือกนะสองหนึ่งศูนย์เก้างวดนี้ สองหนึ่งศูนย์เก้าก็เนี่ย ไม่ศูนย์ก็เก้า ไม่เข้าก็หลุดนะคะ อ่างวดที่แล้วเข้ามาหนึ่งตัวเนาะเลขห้า ต่อมานะคะอาจารย์หยิบไปแล้วมาดู เอ่อสูตรที่เจ็ดนี่นะ รับสี่มังกรนะคะ ศูนย์หนึ่งสองและสามเข้าที่เลขสามนะคะ เข้าที่เลขสองด้วยนะเนี่ยตัวนี้มันหลุดแล้วงวดที่แล้วโอกาสถูกอะค่อนข้างยากหน่อยนะเพราะดับระยะยาวหลุด เลขสองเนี่ย มาถึงสองตัวเลยนะรับสี่มังกรวันนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ อาจารย์ให้เครดิตไปตัวที่เยอะที่สุดสำหรับพวกนี้ก็คือเลขเจ็ด อาจจะมาถึงสองตัวคือแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหรือว่าศูนย์เจ็ด ก็เลือกได้หมดเลยเนี่ย เพราะสี่ตัวนี้จะอยู่ในครบสามตัวบนนะคะ อาจจะเป็นคู่โต๊ดนะแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ด ต่อมาทรัพย์อนันต์นะคะ สามห้าสองใช่ไหมเลขห้าเข้าทรัพย์อนันต์เข้ามาหนึ่งตัวอาจารย์ติดไว้ให้หนึ่งดาวแต่ว่าเก้าศูนย์สองแปดเอาตัวไหนนะคะก็ เนี่ยสามตัวนี้แหละ ต่อไปโปรด โปรดหลุดนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาโปรดได้เข้าถึงสองตัวเลยนะเข้าสองตัวแล้วแล้วงวดที่ผ่านงวดนู้นนะเข้าสองตัวแล้วงวดที่ผ่านมานี่หลุด หลุดอาจารย์ขีดแดดไว้ตรงนี้นะหลุดแล้วก็ใส่คำว่าโปรดแล้วก็มีหนึ่งศูนย์เก้าแปด อ้าว ก็มีศูนย์มีเก้ามีแปดนี่แหละ อาจจะมาตัวเดียวนะคะศูนย์เก้าหรือว่าแปดตัวเดียว เหยียบมาที่ <coughs> ย้อนงวดนะคะเข้าที่เลขสาม เนี่ย ตั้งแต่ย้อนงวดมาเนี่ยเข้าทุกทุกสูตรเลยนะคะเข้าทุกสูตรเลยตั้งแต่ตั้งแต่สูตรที่สิบมาถึงสูตรที่ยี่สิบสิบสูตรนี้เข้าดีนะคะแล้วก็เดินถึงสองตัวด้วยย้อนงวดมันจะเข้าตัวที่อาจารย์ ตัดออกไปคือเลขสองนี่ด้วย สามห้าสองนะ งวดนี้ย้อนงวดก็จะเป็นห้าศูนย์หนึ่งหก ห้าศูนย์หนึ่งหกอาจารย์ขอเป็นเลขห้าแล้วกันห้า นะคะห้า ต่อมานะคะ มีดีเนาะ เข้าตัวเดียวนะคะเลขห้าอาจารย์เลือกไว้ให้สองตัวคือศูนย์กับห้า เข้าเลขห้านะคะ วันนี้ก็มีดีเจ็ดสองสี่ห้า อ่า เข้ามาหนึ่งตัวนะงวดโน้นก็เข้าตัวเดียวนะคะมีดีนี่ก็เดินดีเหมือนกันนะอ่าชอบเลขห้าหรือว่าเลขเจ็ดนี่นะคะ ลองไปวิเคราะห์ดูเนาะ ต่อไปลับแลนะคะ ลับแลก็เป็นแนวทางของ เออเลขห้านะมาหนึ่งตัวใช่ไหม เนี่ยตั้งแต่สูตรที่สิบมาเนี่ยเข้ามาหมดเลย ลับแล แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยแปดเก้าแล้วก็ศูนย์เอาสามตัวเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งนะคะน่าจะเดินนะ แล้วว่าสูตรมันไม่จำเป็นต้องเข้าเหมือนงวดนี้อย่างงวดนี้มันเข้างวดหน้าอาจจะหลุดไอ้ไอ้พวกที่หลุดอาจจะเข้าอะไรแบบนี้นะมันจะสลับไปสลับมาแต่บางทีก็ ก็เข้าดีนะ พูดถึงเข้าไหมก็เข้าดีนะคะทั้งหมดเนี่ยที่อาจารย์คัดเลือกมาให้นี่จะเป็นข้อมูลบนแบบอมตะตลอดชีพนะคะใช้ได้ตลอดไปเลยนะคะสูตรเหล่านี้มีเข้าบ้างหลุดบ้างแบบนี้นะคะถ้าเป็น FC ก็จะจดบันทึกรายการที่อาจารย์วางไว้ให้เนี่ยไปเติมแต่ละหัวข้ออย่างเงี้ยอย่างทรัพย์อนันต์งวดที่แล้วเลขอะไรงวดนี้เป็นเลขอะไรก็ตีตารางไว้ยี่สิบ ยี่สิบล็อกนะในสมุดเงี้ย แล้วก็เอาไปจดใส่ไว้ก็จะทราบแนวทางของข้อมูลต่างๆที่อาจารย์วางให้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะท่านผู้ชมก็ยากพอสมควรนะสำหรับการที่คนจะสนใจแล้วเก็บข้อมูลนะคะ ต่อมากู๊ดเนาะ สามห้าสองนะอาจารย์เลือกมาให้ห้ากับศูนย์นะมาตัวหนึ่งเลขห้าแล้วก็มาตัวนี้ด้วยเลขสองนี่เห็นไหม เพราะงวดที่แล้วเนี่ยห้ามันโดดเด่นมากเลยนะคะตัวเลขห้า แต่ว่ามันย้ายหลักนะจากห้าไปหลักร้อยไปอยู่ที่หลักสิบเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ย แล้วก็มาที่กู๊ด ตรงนี้เนาะเข้าห้ากับสองเนี่ยสองเจ็ดห้าศูนย์อาจารย์ก็คิดว่าชอบสองตัวนี้แหละ ชอบห้ากับเจ็ดนะอาจจะเป็นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หรือว่าห้าเจ็ดคู่นี้เลยนะคะชอบมา รับทรัพย์ แปดเก้าสองห้าค่ะตัวที่อาจารย์เลือกไว้ให้คือเลขเก้ากับเลขห้านะคะก็เข้าที่เลขห้า สำหรับงวดนี้ห้าหกเก้าสองเอาหนีไม่พ้นที่จะเป็นเลขห้านะคะ ชอบเลขห้านะ แล้วก็เลขเก้าเนี่ยเก้าแปดเก้าศูนย์เนี่ยน่าจะติดสักตัวหนึ่ง แล้วก็ต่อมานะคะเราก็ไล่มาจนถึง เออมารวย มารวยเข้าสองตัวเลยเลขห้านะที่อาจารย์ชอบเนี่ยมานะคะท่านผู้ชมสามห้าสองแล้วก็มีตัวนี้ให้มาด้วยเลขสองก็คือ มาสองตัวนะคะ ดับระยะยาวนะ งวดนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องรู้ก็ได้มั้ง หรืออยากจะทราบ เดี๋ยว เลขสอง หลับไม่ตื่น ครั้งที่แล้วมันถ้าเป็นดับดับบนทุกหลักมันไม่ใช่เลขสองนะคะท่านผู้ชมมันเป็นเลขเจ็ดนะ สามห้าสองก็ยังเอาอยู่นะสำหรับงวดนี้คือเลขหกนะ เลขสองนี่มัน มันดับมาจากสูตรไหนเนี่ยอาจารย์ยัง ยังนึกอยู่เลยนะ วันนี้เป็นแนวทางของเลขหกนะ no เขียนไว้ให้แล้วกัน no ครั้งที่แล้วนั้นมันเป็นเลขเจ็ดนะ ครั้งนี้เป็นเลขหก เอาอยู่นะ เขียนไว้ก่อนไม่อยู่ อยู่ เพราะฉะนั้นที่ติดติดเลขหกก็ แล้วแต่คนชอบนะ อ่ะ เมื่อที่แล้วบนเนาะดับระยะยาวเอาอยู่แต่ว่าล่างหลุดนะคะท่านผู้ชมล่างหลุดแต่บนเอาอยู่โอเค เหนือเมฆ เข้าสองตัวเลยเนาะอาจารย์เลือกเลขห้าไว้ให้นะเข้าห้ากับสามเลย งวดนี้นะแนวทางต้องมีเลขคู่นะคะผสมอยู่ มารวยเอาห้าแล้วกัน แปดห้าอะไรเงี้ยนะแปดห้าเก้าห้าสี่ห้าคู่โต๊ดนะแต่ถ้าเน้นเน้นห้านะคะสำหรับงวดนี้ ห้า ต่อมาเหนือเมฆนี่ก็หกแปดศูนย์สองนี่ก็ ใช้ไม่ไม่เอาหกใช่ไหมเอาแปดเอาศูนย์อ่ะ ประมาณนี้ มหาเทพ มหาเทพ เข้าที่เลขสองนะคะ เอออาจารย์เลขสองตัวนี้คืออะไร ไม่ใช่ตัวดับระยะยาวด้วยนะคะดับระยะยาวงวดที่แล้วเอาอยู่นะคะก็คือแนวทางของเลขเจ็ดนะเอาอยู่เอาอยู่ ทีนี้จะมาดู มหาเทพใช่ไหมเลขสองแล้วนี่หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เก้าหรือว่าศูนย์ หรืออาจจะเข้ามหาเทพนี้ว่า มีบางครั้งเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่แล้วเข้างวดก่อนนู้นก็เข้า ตัวหนึ่งเข้าอย่างละสองสามงวดที่ผ่านมานี้เข้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะยังไม่หลุดนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่สูตรเดินดีนะคะ อ่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะลองดู แล้วนี้เรามาดูแปดนะ วาย ที นะคะ วาย ที นี้ช่วงหลังๆมาประมาณ สี่ห้า งวดติดๆมาเราใช้บ่อยนะคะแล้วก็จะเข้าสองตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งประจำเลยนะ วาย ที งวดนี้จะเป็นเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง อาจารย์ก็คิดว่าเนี่ยเจ็ด แปดเก้าเนี่ยเลขสูงๆนะคะจะอยู่ในครบสามตัวบนนะ แล้วโดยเฉพาะเลขเจ็ดนี่น่าสนเลยนะ อาจจะมาได้ถึงสองตัวงวดที่แล้วนี่เข้าสองตัวนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ใส่สองดาวไว้ให้ตรงนี้นะเข้าสองตัวนะ วาย ที เข้าเลขสามกับเลขห้าเลย สามห้าอาจารย์ก็จะคิดว่ามันจะออกห้าอะไรว่าไป แต่ว่ามันสลับตำแหน่งนะ ยังไงเราเราเสี่ยงโชคแล้วมันก็ต้องมีโต๊ะตรงเนาะ ทีนี้เรามาดูชนะจนนะคะ ตรงไหนล่ะชนะจนนะสูตรสุดท้ายเลยสูตรที่ยี่สิบเนี่ย เข้าสองตัวเลยเนาะจากที่ ชนะจนนี้เข้ามาสองงวดติดแล้วนะ สามกับสองงวดที่แล้วก็เข้านะเข้าตัวหนึ่งงวดที่แล้วชนะจน เข้าตัวเดียวนะคะงวดนี้เข้างวดที่ผ่านมาที่เข้าถึงสองตัวแล้วงวดที่เราจะใช้นี่ล่ะจะเข้าไหม ก็มีแนวทางของ ดูชนะจนกันนะเจ็ดสามสี่ห้าเนาะเจ็ดสามสี่ห้าก็ขอเป็นเอาเลขห้าเลขเจ็ด แล้วส่วนตรงนี้นะยอดเยี่ยมใช่ไหม เข้าสามตัวท่านผู้ชมยอดเยี่ยมที่ เอฟ ซี รอคอยก็คือสูตรนี้แหละ เดินมาทุกงวดเลยเนาะเดินตัวหนึ่งสองตัวสองตัวบ้างตัวหนึ่งบ้างเออบางครั้งนี่นานๆนะจะมาถึงสามตัวเลยนะ ยอดเยี่ยมนี่ก็คล้ายๆราชาโชคเนาะราชาโชคงวดที่แล้วนู้นนะก็เข้าสามตัวเหมือนกันนะ เอองวด ก่อนที่จะมาออกงวดที่ออก เออสามศูนย์เก้าอ่ะสามศูนย์เก้าราชาโชคก็เข้าสามตัวนะ แล้วงวดที่ผ่านมาราชาโชคก็เข้าตัวเดียวนะคะเข้าตัวเดียวแล้วถ้าเป็น ยอดเยี่ยมเนี่ยคิดดูสิสวยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็สวยอยู่นะ อาจารย์คิดว่าถ้าเราไม่ชอบเลขหกมันก็มีเลขที่สวยอยู่สามตัวนี้แหละ มีตัวนี้นะเพิ่มเติมเข้ามาแต่ว่าถ้าเป็นในครบสามตัวมันจะไม่มีเลขสี่นะ เนี่ยอาจใครชอบมันจะเข้าสามตัวสองงวดติดไหมล่ะมันไม่เข้าหรอกเนาะมันเข้ามาแล้วนะ เนี่ยสาม ห้าสองเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีก่อนนะ สามห้าแล้วก็สองเลยนี่เห็นไหม ตัวนี้ก็สี่ห้าหกเจ็ด จะเป็นสี่ห้าเจ็ดอะไรใครชอบก็จัดได้นะสี่ห้าเจ็ดหรือว่าเอาเฉพาะห้ากับเจ็ดงวดนี้น่าจะเข้าดีอยู่นะยังเข้าอยู่ จะมาเลือกในนี้ก็ได้ถ้าเอาไปกระทบกับเออ เขาเรียกอะไรคะ เลขติดบนเนาะ เลขติดบนมันจะชนถึง ถึงสองตัวนะสองตัวนี้เจ็ดกับห้าเนี่ย เจ็ดกับห้าสองตัวนี้เลย โอเค แล้วสำหรับงวดนี้อาจารย์จะวางแนวทางนะสองตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งให้เอาสองสูตรนี้แหละก็คือ คู่นี้เลย ขอเป็น วาย ที กับยอดเยี่ยมนะคะท่านผู้ชม อาจารย์จะลองหยุดใช้เยี่ยมก่อนเพราะว่ามันหลุดสองสองงวดติดแล้ว ขอเป็นสองสูตรนี้วัดไปเลยนะคะ ตรงนี้ ก็คือ วาย ที กับยอดเยี่ยม มาจับคู่กันนะแล้วอาจารย์จะใช้แต้มนะคะวัด ตรงนี้นะคะ number no ก็คือเลขหกนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์คำนวณไว้จะยังไม่หลุดนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะตรงนี้ เลขหกนะงวดนี้ อันที่แล้วเลขเจ็ดเลขสี่ไล่มา นี่ค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า งวดแล้วนะ ที่คำนวณไว้เฉยนะ สามสิบห้า งวดจะยังไม่หลุดนะคะ เลขหกนะตัวนี้ โอเค ดังนั้นถ้า ถ้าแถวที่เป็นเลขหกตัวนี้ก็ใช้ดินสอเนาะ ติ๊กๆไว้ก่อน ถ้าเผื่อมันเอาอยู่ จาก สี่ สี่สิบหก ชุด ก็เหลือ เออ สาม สี่ สิบสอง ชุด เหลือ สิบสอง ชุด จาก สิบหก ชุดนะ เหลือ สิบสอง ชุด แล้วถ้าเราเอาแต้มวัด แต้มรวม สอง ตัวบนนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนับเรียงตัวนะ อ้าว เจ็ด เจ็ด สี่ นะ เป็น สิบเอ็ด อันไหนได้แต้มวงกลมให้ก่อน สิบสอง สิบเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบหก ห้า หก แปด นี่ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือ เก้า ชุด จากตัดรอบแรกไปเหลือ สิบสอง ชุด ตัดรอบสองเหลือ เก้า ชุด แล้วถ้าเลขที่เราที่ชอบนะคะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแนวทางของเศรษฐี เอ้ยไม่ใช่เนาะ เลขติดบนกับมหาจักรถ้าไขว้กันจะเข้าทุกงวดเลยนะคะ มันจะมีคู่ที่ได้สวยๆก็ อาจารย์เชียร์นะคะท่านผู้ชมขอให้เป็นตัวนี้เนาะ สิบสอง แต้มสองใช่ไหม ถ้าเจ็ดกับสี่ไม่มี ไม่มีในตรงนี้นะ เราเราเล็งตรงนี้ไว้ด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้ เจ็ดฝั่งนี้แล้วทางนี้ไม่มีสี่ มันถ้ามาตัวชนเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมา มันชอบมาที่ไขว้เลยนะคะ อ่า เจ็ด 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 นะ ตัวนี้ แปด สี่ ไม่มีฝั่งนี้ แปด ห้า ไม่เข้านะคะ แปด เจ็ด ไม่มีนะ แล้วก็ เก้า สี่ ไม่ได้นะคะ เก้า ห้า อยู่บรรทัดเดียวกัน เก้า เจ็ด ได้เลขเจ็ดนะ แต่ว่าแต้มไม่ได้เนาะ หนึ่ง สี่ ตัวนี้ หนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจับไขว้คู่มาทั้งหมด สมมติว่า ยี่สิบห้า งวดเนี่ย มันจะไม่มาแบบมาตัวชนแบบนี้แล้วก็มาตัวนอก ส่วนใหญ่มันจะมาอยู่ในสองตัวนี้ คือไขว้แล้วเข้าไง เนี่ย ไขว้ มันต้องไขว้กัน มีสวยอยู่แค่ชุดเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะใส่สีให้นะที่ได้แต้ม พิจารณาด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ที่ได้แต้มนะ นี่แหละ ประมาณนี้ ก็ได้หนึ่งชุด แล้วเราย้อนไปดูตรงนี้นิดนึงตรงกำลังวันนะคะ งวดนี้จะมีแนวทางของ เก้าสามเจ็ด ถ้า เก้าสามเจ็ด อาจารย์ก็คิดว่า ตัวนี้เนาะสวยนะ เลขเจ็ดหรือว่าเลขเก้านี่นะคะ ส่วนเลขสามนี่ เออ ตามจริงเป็นทางเลขเนาะ แต่บางครั้งมันก็เข้า บางครั้งมันก็หลุดนะ ถ้าว่าถ้าเราจะยึดนะในครบสาม ในครบสามตัวบนระยะยาวนะคะท่านผู้ชม มันจะมีแนวทางของเลข ตัวนี้นะ ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ใช่ไหม เราก็ยืนที่เจ็ดกับห้าคู่นี้ไว้ แล้วเอาส่วนที่เหลือนะคะ เอาแปดมาใส่ ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ด แบบนี้ก็ได้นะคะ แปดห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ด เพราะว่าถ้าเป็นแนวทางของครบสองตัวบนที่เดินดีนะ ระยะยาวมันจะมีสี่ห้าเจ็ดใช่ไหม อันนี้ครบสามตัวเป็นหลักใช่ไหม มันจะไม่มีแนวทางของเลขสี่กับเลขสองตัวนี้แหละไม่มี มันก็เหลือห้ากับเจ็ด มันก็จะเป็นคู่นี้ห้าเจ็ด ไปกระทะไปปะทะกับไอ้สามตัวบนห้าเจ็ดใช่ไหม ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเอาส่วนที่เหลือมาใส่เป็นสามตัวนะคะ ก็จับได้ ประมาณสามชุดถ้าไม่เบิ้ลเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดนี่ค่ะ ก็จะเป็นถ้าเบิ้ลแบบนั้นนะไอ้สูตรที่ติดแปดเก้าศูนย์นี่จะหลุดหลายสูตรเลยนะคะ ที่อาจารย์วงกลมให้ ก็ลองจับดูเนาะแล้วแต่ท่านเลยนะนี่เดี๋ยวอาจารย์ค่อยลดหน้าจอนะ ถ้าจะเป็นแนวทางของสามตัวบน มันก็จะน่าจะ เลขก็น่าจะเป็นอะไรล่ะ แปด ห้าเจ็ด แปดเจ็ดห้า ใช่ไหมแล้วก็ เก้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดห้า แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็ศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์เจ็ดห้า เออ เลขวิ่งนะคะ ตัวเดียวระยะยาวเลขศูนย์มีนะคะ งวดที่แล้วเป็นเลขสามนะ อันนี้มาได้ทุกตำแหน่งเลยร้อยสิบหน่วย งวดนี้มีแนวทางของเลขศูนย์จากเลขสามนะมันต่อมาเป็นเลขศูนย์นะ ระยะยาวทั้งหมดก็ยี่สิบสองงวดรวดเลยนะคะ รู้สึกว่าอาจารย์จะยังไม่ได้วางให้ด้วย แต่ว่าสูตรแบบนั้นนะบางทีมันเข้าบางทีมันหลุดนะ บางทีมันก็เข้าต่อ บางทีมันก็หลุดนะ เพราะฉะนั้นเราจะอิงนะสามตัวบนลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบวัดแบบนี้แล้วก็ตัดห้าเจ็ดเจ็ดห้าไปนะแบบนี้ แปดห้าเจ็ดนะแปดเจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดห้า ถ้าเราเอามาเช็คจากสามตัว สามตัวแต้มใช่ไหม แต้มสามตัว ตามจริงมีสองสูตรเนาะ จะเป็นอะไรล่ะ หกเจ็ดใช่ไหม อันนี้สองศูนย์ สอง ศูนย์ใช่ไหม สิบ สิบอะไรเนี่ย สิบสี่ สี่กับสามเป็นเจ็ด เอานี้ได้อยู่นะ คู่นี้นะ สอง อ่ะ ได้เก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็หลุดได้เข้าได้นะ แต่ว่าสามชุดนี้ก็ ถ้าไปเทียบกับแนวทางของครบ สามตัวสองตัวก็อันนี้ระยะยาวนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเอามาจับใส่นะ อ่ะ ลองลดหน้าจอเนาะ อุ้ย อ่ะ คลิปนี้อาจารย์นำข้อมูลบนมาฝากให้ เอฟ ซี ของอาจารย์นะคะ เพราะว่าทุกท่านเขาก็มีสูตรนะ แล้วเขาจะเลือกของอาจารย์ไปเป็นบางสูตรเท่านั้น ใครชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะคะ ถ้าเป็นแนวทางของ เอ่อ ยอดเศรษฐีนะ หกเก้าสองห้า นี่ ก็เต็งไปเลยนะที่เลขห้า เศรษฐีเลขวิ่งก็เลขเจ็ดนะคะ อาจจะมีตัวอื่นผสมผสานด้วย แล้วเลขติดบนก็ห้า มหาจักรก็เอาเป็นเจ็ดไปแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ มันก็สามารถมาได้สูตรละตัวสองตัวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกหกนะ งวดที่แล้วเป็นเลขเจ็ดเอาอยู่นะคะท่านผู้ชม ตามนี้แหละ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ